พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งขณะนี้ Honda Big Wing ที่อินเดียได้มีการปล่อยภาพทีเซอร์ออกมา ซึ่งได้ระบุอย่างชัดเจนแล้วครับว่าจะมีการเปิดตัววันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะมาถึง จากภาพทีเซอร์นี้สังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่ามันมีโครงสร้างตัวถัง สวิงอาร์มหลัง โช้คอัพหลัง รวมถึงวงล้อและดิสเบรกหลังเหมือนกันกับรุ่นของ ซี บี สามห้าศูนย์ แต่ได้มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์เบาะนั่งใหม่หมด พร้อมด้วยไฟท้าย แอล อี ดี ยัดไว้ใต้เบาะนั่ง บังโคลนหลัง ไฟเลี้ยวหลัง และบาร์ท้าย อลูมิเนียมดีไซน์ใหม่ ภาพนี้สังเกตดูเห็นชัดเจนครับว่า โลโก้ที่ฝาครอบด้านข้างนั้นระบุชื่อรุ่น ซี บี และมีตัวต่อท้ายข้างล่างก็คือตัว อาร์ มีความเป็นไปได้สูงครับว่า ซี บี สามห้าศูนย์ รุ่นใหม่ จะมีรหัส อาร์ ต่อท้าย ซึ่งอาจจะเป็น อาร์ เอส หรือว่า อาร์ อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งขณะนี้ยังไม่ทราบได้ครับว่า สรุปแล้วชื่อรุ่น ซี บี สามห้าศูนย์ รุ่นใหม่ จะมีรหัสต่อท้ายว่าอะไร ที่แน่ๆก็คือว่ามีตัว อาร์ หนึ่งตัว และตัวที่สองอาจจะเป็น เอส ก็ได้ เหมือนเช่นที่ Honda มีรุ่น ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อาร์ เอส เดิมภาพทีเซอร์นี้นะครับเป็นภาพที่มีเงาดำทั้งหมด มองไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่าทางทีมงานของเราได้มีการเพิ่มแสงเข้าไปทำให้เห็นชัดเจนมากขึ้นครับว่าที่ฝาครอบด้านข้างมีชื่อรุ่นหลุดออกมาให้ได้ชมกัน โดยดีไซน์ฝาครอบด้านข้างนั้นจะแตกต่างจาก ซี บี สามห้าศูนย์ โดยมีน็อตยึดที่มุมด้านซ้ายของฝาครอบ ขณะที่ฝาครอบของ ซี บี สามห้าศูนย์ รุ่นเดิมไม่มีน็อตยึดครับ การเปิดตัวของ Honda ซี บี สามห้าศูนย์ ที่อินเดียเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปลายปีที่ผ่านมานั้น ได้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ Honda ทั่วโลกที่สนใจมอเตอร์ไซค์แนวทางของ สปอร์ตคลาสสิก โดย ซี บี สามห้าศูนย์ Highness เป็นสปอร์ตคลาสสิกเครื่องยนต์สูบเดียว Single Overhead Camshaft สอง วาล์ว ไม่มีหม้อน้ำ สามร้อยสี่สิบแปดจุดสามเก้า ซีซี ให้พลังสูงสุด ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามสิบ นิวตันเมตร ที่ สามพัน รอบต่อนาที ติดตั้งระบบ Honda Smartphone Voice Control System ทำงานร่วมกับชุดหูฟังและไมโครโฟนที่หมวกกันน็อก สามารถสั่งการโทรศัพท์มือถือด้วยเสียงของผู้ขับขี่เอง จะเรียกสาย รับสาย ฟังเพลง รับข้อความ หรือเปิด Navigation ก็ได้ ซึ่ง Honda ยืนยันครับว่า นี่คือครั้งแรกของโลกที่ Honda พัฒนาขึ้นมาด้วยตัวเอง ซี บี สามห้าศูนย์ Highness เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ Honda ในรูปแบบของมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิก เป็นการออกแบบเครื่องยนต์ใหม่หมดทั้งเครื่อง เพลาข้อเหวี่ยงเยื้องศูนย์ ลูกสูบเคลือบโมลิบดีนัม balancer มี สอง ตัวครับ หน้าเพลาข้อเหวี่ยง หนึ่ง ตัว หลังเพลาข้อเหวี่ยง หนึ่ง ตัว จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ มี ห้า เกียร์ มี slipper clutch ถังน้ำมันจุ สิบห้า ลิตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลกรัม เบาะนั่งสูง แปดร้อย มิลลิเมตร ติดตั้งระบบ Traction Control หรือว่า Honda Selectable Torque Control รวมถึง Side Stand Switch นะครับที่เป็นการตัดกำลังเครื่องยนต์ทันที ถ้าหากว่าเราไม่เอาขาตั้งขึ้น โช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic วงล้อหน้านะครับเป็นล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้ว ดิสเบรกหน้า สอง ลูกสูบขนาดจาน สามร้อยสิบ มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส ไฟหน้า แอล อี ดี หก ดวง สอง ชั้น ชั้นละ สาม ดวงครับ เปิดราคาที่อินเดียรุ่น Standard อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รุ่นโปรราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือภาพ teaser ที่ Honda Big Wing India ได้มีการนำเสนอผ่านทางเว็บไซต์และ Facebook ซึ่งจากการเพิ่มความสว่างเข้าไปในภาพนี้ เราสังเกตเห็นนะครับ handlebar ที่อยู่ด้านบน ชัดเจนนะครับว่ามันไม่ใช่ cafe racer แน่นอน ขณะที่กระแสข่าวทั้งในอินเดีย ในยุโรปต่างก็มีความคาดหมายว่าอาจจะเป็น Scrambler แต่ดูจากลักษณะตัวชื่อรุ่นแล้ว มีความเป็นไปได้สูงครับว่ามันจะไม่ใช่ทั้ง cafe racer และ Scrambler มันอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกที่มีความโมเดิร์นทันสมัยกว่า ซี บี สามห้าศูนย์ Highness สังเกตดูนะครับว่าเบาะนั่งของมันนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เบาะนั่งของ ซี บี สามห้าศูนย์ รุ่น Highness เป็นเบาะเรียบยาวๆ แต่ว่าตัวนี้ยกเบาะสูงขึ้น บาร์ท้ายเดิมทรงกลมนะครับกันตกก็ถอดออกไป ใส่บาร์ท้ายอลูมิเนียมสลับมือจับเท่านั้น ฝังชุดไฟท้ายเอาไว้ใต้เบาะ บังโคลนหลังดีไซน์ใหม่ ของเดิมเป็นแบบชุบโครเมียม ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ฝาครอบด้านข้างนั้นคนละดีไซน์กับตัว ซี บี สามห้าศูนย์ Highness ตัวนี้นะครับเป็น ซี บี สามห้าศูนย์ อาร์ ต่อท้ายด้วยอะไรอีกตัวหนึ่งนะครับ ยังไม่ทราบได้ อาจจะเป็น ซี บี สามห้าศูนย์ อาร์ เอส เหมือนเช่น ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อาร์ เอส หรือจะเป็นรหัสใหม่ล่าสุดเลยก็เป็นได้เหมือนกัน มาลุ้นกันดูครับว่าชื่อรุ่นใหม่ของ ซี บี สามห้าศูนย์ อาร์ ตัวนี้จะมีตัวต่อท้ายว่าอะไรกันแน่ มีคุณผู้ชมบางท่านสอบถามเข้ามาครับว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่รุ่นนี้จะใช้เครื่องยนต์สองสูบเรียงของ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ หรือ ซี บี ห้าร้อย เอฟ คำตอบก็คือมีโอกาสเป็นไปได้น้อยมาก เพราะว่าโครงสร้างตัวถังท่อเหล็กกลมของ ซี บี สามห้าศูนย์ นั้นไม่เหมาะกับการใส่เครื่องยนต์สองสูบเรียงของ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ แต่อย่างใด ซึ่งโครงตัวถังแบบนี้เรียกว่า Semi Double Cradle Frame รวมถึงลักษณะดีไซน์ของตัวเรือนเครื่องยนต์ก็แตกต่างกันอย่างมากมาย ไม่สามารถนำสองสูบเรียงมาใส่เข้าไปได้ อย่างไรก็ตามนะครับชุดกระสะเทือนหลัง ดิสเบรกหลัง สวิงอาร์ม วงล้อ เหมือนกันกับตัว ซี บี สามห้าศูนย์ เรื่องราวการเปิดตัวของ ซี บี สามห้าศูนย์ รุ่นใหม่ ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะมาถึงจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ